นะครับ ห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์นะครับสำหรับไดอารี่ ห้านาที ก็เปลี่ยนเป็นมุมถ่ายกับข้างประตูครับผม คงไม่ต้องพูดเรื่องอาหารหรอกไดอารี่ เพราะไดอารี่จริงๆเรื่องนี้ทำ เพื่อสร้าง income โหพูดสะเท ก็ คือตอนนี้ผมยังไม่มีไอเดียเลยสำหรับ การห่อ ต้นไม้ให้มันไม่กระแทก ค่อนข้างยาก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะห่อแบบ ห่อมะเขือเทศยังไงไม่ให้ก้านมันหัก หรือห่อต้นไม้ อินทผลัม อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เลยว่าจะห่อมันยังไง แต่ว่าสติ๊กเกอร์ไลน์ฮะฝากไปซื้อกันด้วยแล้วก็รอผลงานที่สองที่สามผลงานที่สองทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ อัปโหลดแต่จะทำผลงานที่สามให้เสร็จก่อนแล้วก็ อัปโหลดผลงานแล้วก็ ลงผลงานที่สามก่อนส่วนผลงานที่สองดองไว้ก่อนทำเสร็จก่อนแต่ต้องเก็บไว้ก่อน เพราะเก็บไว้ก่อนดีกว่า จริงๆมันก็ปล่อยได้เลยแต่ว่า เก็บเก็บไว้ก่อน ทีแล้วเนี่ยเอาละดู ชุบโอ้หนึ่งนาทีพูดเรื่องสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วพูดเรื่อง ไม้สอบถาม นี่ก็โอ้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วฮะหนึ่งแล้วก็หนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมเขาเปิดเทอมกัน ก็เดี๋ยวก็มีการเรียน ซึ่งก็ดีฮะก็ดีจะได้เจอกับผู้คน เจอผู้คน ผมไม่รู้เหมือนกันจะไปทักทายเขาว่าสติ๊กเกอร์ ผลิตสติ๊กเกอร์ไลน์เพิ่ม ยูทูบเออใช่แต่พอเปิดแล้วก็ต้องไหนต้องรีบตัดคลิป เคลียร์คลิปให้หมด ผมมีดองคลิปไปเยอะอยู่อะ เออมีคลิปนึง render render เลยนี่หว่า เออเดี๋ยว render พรุ่งนี้เลยแล้วก็ ตัดอีกสัก ตัดอีกสักตัวสองตัว บางโปรเจกต์ผมก็ไม่ได้ลงนะบางโปรเจกต์แบบพอดูแล้วมัน มันตัดยาก หรือเปล่า ก็โอเคกันมันไม่ใช่ไดอารี่ไอ้มัน planner พวกนี้แล้วดีกว่า เราต้องไปตัดคลิปต่อ จะต้องนอนก่อนนอนก่อนแล้วค่อยไปตัดคลิป ครับผม สามนาที วันนี้กินข้าวผัดมื้อเช้าครับกับไข่ดาว มันไม่หมด ก็ นี่เราต้องเปิดประสบการณ์เขาสุดยอดเลย ช่วงคือผมเนื่องจากว่าผมเห็นครับทุกคนจะต้องมีภาษาอังกฤษ อยู่ซึ่งก็อย่างที่ผมทำเพื่อฝึกฝนภาษาอังกฤษตอนนี้ผมก็เริ่มหันมาเรียนรู้ภาษาจีน ซึ่ง ผมก็ได้ เนื่องจากผมเป็นคนที่ทำอะไรแปลกประหลาดผมก็เลยคิดว่า ไม่พอ ผมก็เลยพยายามที่จะศึกษา ภาษาฮินดีฮะ ก็คือภาษาชาวอินเดียบางส่วนซึ่ง ก็ยังไม่ได้สักคำ แล้วก็จะไม่พูดคำที่พอรู้ด้วย เป็นอากาศ ฝึกภาษาฮินดีจริงๆก็ตอนนี้ก็ฝึกภาษาอาหรับด้วยฮะ ซึ่งก็ได้ไม่ได้เลยสักอย่าง ฝึกฝนไปเรื่อย คือ พอจะเปิดเว็บที่เขาสอนเนี่ยหรือภาษาคลิปเนี่ยใน YouTube เนี่ย พอเป็นคลิปที่เขาสอนด้วยภาษาอังกฤษ คำแปลเราก็งงกับภาษาอังกฤษอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ สุดท้ายเราก็ต้องเอาเวลาที่เรากะจะแบ่งเวลาเนี้ยไปเรียนอังกฤษ เพื่อจะได้มีความมีมีความรู้อังกฤษมากพอสักวันหนึ่งจะได้กลับมาเรียน ภาษาฮินดีนะครับ ผมไม่รู้วิธีบอกลาภาษาฮินดี เอาเป็นว่า สำหรับวันนี้ อ่าอีกห้านาทีห้าวิเนี่ย ก็ ตอนนี้ก็พยายามที่จะดูวิธีการเขียนโค้ดด้วยภาษา Python ครับผม จริงๆที่ผมก็ ก็โอเคกับฝึกภาษา Python แล้วก็ หาความรู้เรื่องการเงินเพิ่ม หาความรู้เรื่องธุรกิจ ออกแผนไปเรื่อย หวังว่าทุกคนจะสนับสนุนนะครับผม สักวันผมจะมาบอกลาด้วยภาษาฮินดีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ